สวัสดียามค่ำคืนครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่สิบสี่เดือนเมษายน ช่วงเทศกาลครับสงกรานต์ครับสงกรานต์ เทศกาลสงกรานต์ คนมาเที่ยวเยอะแยะเลยตอนนี้เวลาสี่ทุ่มกว่าๆทุกคน บรรยากาศบรรยากาศ สี่ทุ่มกว่าๆคนยังเดินเยอะแยะเลย บรรยากาศยามค่ำคืน ถนนรัชดาอีกแล้ว บรรยากาศครับบรรยากาศ รถเยอะเหมือนเดิมทุกคน เราชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนทุกคน ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มกว่าๆ ชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า